งานดีเทลยาถ้าอายุเกิน 35 ทำได้ไหมคะ
ถ้าอายุเกิน 35 นะคะ จะต้องแบบมาสายที่เป็น field sales มาตลอดอะคือเป็นพนักงานขายมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็พอลุ้นนักเรียนของพี่ขจีก็ที่มากสุดก็จะ 37 แต่เขาอยู่ในวงการขายมาอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดเขาอายุเกินเขาอยากจะสมัครได้ไหมคะ
ถ้าเกิดอายุเกินนะคะจริงๆอะพี่ขจีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกิน 37 นะ อย่างหลายคนติดต่อพี่ขจีเข้ามาเขาอยากเรียนมากเขาอยากแบบทำงานในวงการนี้เขาอยากพัฒนาตัวเอง อยากทำงานกับหมอกับแพทย์กับเภสัชอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือถ้าอายุเกินอ่ะอยากจะลองส่งใบสมัครเองอ่ะสามารถส่งได้ค่ะ แต่ว่านึกถึงว่าบริษัทต่างๆอ่ะที่เขาเวลาเขาเปิดเรซูเม่หลาย ๆ เจ้าดูอะค่ะ ถ้าพออายุเราเกินเนี้ยอาจจะโดน reject ได้เขาอาจจะไม่รับ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็น sales supervisor หรือว่าเป็นหัวหน้างานนะคะ ส่วนใหญ่อายุจะอยู่ที่ range ประมาณ 30ถึง32 35 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าในสังคมไทยเนี่ย เราจะถือเรื่องของ seniority นะเรื่องของความอาวุโส ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า sup เนี่ยหัวหน้างานเนี่ยที่เขาอายุน้อยมากๆอะค่ะเขาจะไม่ค่อยอยากได้ลูกน้องที่แบบที่โตกว่าเขาอะค่ะ เหตุผลเพราะว่ามันจะ control ยากนะคะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกเฮ้ยพี่โอเคนะ พี่แบบไม่ใช่คนดื้อคนอะไรนะคะ อันนี้เข้าใจแต่ว่า ต้องมองในมุมว่าเวลาทำงานร่วมกันนะคะพวกบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะมองหลาย ๆ องค์ประกอบ ซึ่งเรื่องอายุเป็นปัจจัยสำคัญ เขามองว่าถ้าอายุต่ำกว่า 35 เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่อง product knowledge สินค้าแบบซึมซับอะไรได้มากกว่าประมาณนี้นะคะ
แล้วถ้าอยากให้พี่ขจีเป็นโค้ชช่วยแนะนำให้ต้องทำยังไงคะ
ก็สามารถทักไลน์ add มาได้เลยนะคะ @ขจี185นะคะ add เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเราจะมีpattern ของ basic ของวงการยาเครื่องมือแพทย์เวชภัณฑ์เนี่ยให้ทุกคนเข้าไปศึกษาก่อนนะคะ ถ้าชอบรู้สึกว่าถูกจริตอะไรเงี้ยอยากจะเข้ามาเรียนมาถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาได้เลย หรือบางคนอยากจะเรียนอยากให้พี่ขจีติวให้นะคะ ก็ทักมาได้ก็จะมีเรื่องของรายละเอียดให้ว่าเรียนยังไงสอนยังไงก็คือดูแลทุกขั้นตอนจนกว่าจะได้งานค่ะ